สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับเขาพูดถึงราคาทองคำนะครับในขณะนี้ต้องบอกว่านะผู้ที่ยังไม่ถือครองทองคำเนี่ยนะครับก็จะยังไม่ช้าเกินไปนะครับเพราะผมมองแล้วว่าใครที่ยังไม่มีทองคำถือครองเลยเนี่ยควรจะมีไว้ นะเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกัน ความเสี่ยงนะจากความผันผวนต่างๆทั้งทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์โลกความขัดแย้งนะครับในวิกฤตยูเครนซึ่งดูเหมือนนะครับน่าจะยังบานปลายต่อไปได้ กับเรื่องของเงินเฟ้อนะที่ยังพุ่งสูงขึ้นนะไม่หยุดเลยนะครับนะแล้วดูเหมือนว่าธนาคารกลางสหรัฐและธนาคารกลางนะอีกหลายแห่งทั่วโลกเนี่ยกำลัง behind the curve นะครับคือตามหลังสถานการณ์นั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในมุมมองส่วนตัวผมนะครับก็มองว่านะท่านที่ยังไม่มีทองคำเนี่ยควรจะถือนะแต่ไม่ต้องถือเยอะหรอกครับประมาณ 10-20% นะของสินทรัพย์ท่านก็น่าจะเพียงพอ ถ้าทิศทางนะความไม่แน่นอนเช่นนี้ยังเป็นต่อไปนะครับนะเพราะทองคำเนี่ยมันชอบความไม่แน่นอนนะมันชอบอะไรที่อยู่ในภาวะที่ไม่แน่นอนมีความเสี่ยงสูงนะราคาทองคำก็จะมีสมรรถนะและมี performance ที่ดีของมันนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะมาชวนคุยกันในประเด็นนี้นะว่านักวิเคราะห์ต่างชาตินะครับเขาก็มองในเรื่องของสงครามนะในเรื่องของความขัดแย้งในวิกฤตยูเครนเนี่ย แล้วก็เรื่องของสภาวะเงินเฟ้อนะซึ่งเขามองว่ามันคือ perfect storm หรือเป็นพายุนะที่สมบูรณ์แบบ นะสำหรับทองคำเลยนะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับที่จะพุ่งแตะนะไปถึง 2,700 นะดอลลาร์ต่อออนทองคำนะในสิ้นปีนี้นะครับและในระดับต่อไปก็จะไปถึง 3,400 นะดอลลาร์นะต่อออนทองคำนะก่อนที่นะจะไปถึงนะมีโอกาสนะครับที่จะไปถึง 7,400 ดอลลาร์ต่อออนนะภายใน 5 ปีเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าสถานการณ์นะความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยแหละครับที่ดูเหมือนนะมันจะแย่ลงด้วยซ้ำไปเพราะว่าในล่าสุดเนี่ยนะครับทางประธานาธิบดีปูตินนะครับของรัสเซียก็เลือกนะครับที่จะลงนามนะยอมรับนะสองสาธารณรัฐประชาชนโดเนสและลูฮานนะครับให้เป็นรัฐอิสระ แล้วก็ได้ขออนุมัตินะครับทางสภาดูมาของรัสเซียนะครับในการส่งนะกองกำลังทหารของรัสเซีย เข้าไปประจำการนะทำหน้าที่เป็นกองกำลังรักษาสันติภาพ นะครับก็ทำให้ข้อตกลงมินนะครับที่เป็นข้อตกลงระหว่าง ทางด้านรัฐบาลของยูเครนนะครับนะกับสิ่งที่เขาเรียกว่า กบฏนะที่ ต้องการแบ่งแยกดินแดนนะในโดเนสกับลูฮานนะโดยที่ มีความชื่นชอบนะทางรัสเซียนะครับก็สลายไปนั่นเองนะคือข้อตกลงมินนะก็หมดไปเพราะว่าทางรัสเซียนะครับได้ยอมรับนะสองสาธารณรัฐนี้นะเป็นเอกราชนั่นเองนะจึงส่ง นะกองทัพเข้าไปนะส่งขบวนรถถังรถหุ้มเกราะนะอาวุธยุทโธปกรณ์เข้าไปประจำนะเพื่อรักษาสันติภาพนะป้องกันชีวิตประชาชนนะคนโดเนสนะครับกับลูฮานนั่นเองนะในกรณีที่สมมติยูเครนนะครับนะต้องการจะเข้ามาปะทะนะต้องการจะเข้ามายึดคืนนะ รัสเซียก็จะเข้าไปปกป้องนั่นเองนะนั่นคือประเด็นที่ยังมีความอ่อนไหวอยู่มากและมีโอกาสที่จะบานปลายนะครับถ้ายับยั้งชั่งใจไม่ได้ประเด็นที่2คือเรื่องของเงินเฟ้อซึ่งเราก็ทราบนะครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ย นะพุ่งไปถึง 7.5% นะสูงสุดในรอบ40ปี เงินเฟ้อในอังกฤษก็ไม่เบานะครับนะไป 5.5% นะสูงกว่าเดือนที่แล้วนะสูงสุดในรอบ30ปี และในสหภาพยุโรปเองนะครับหลายประเทศเลยนะก็เงินเฟ้ออยู่ระดับสูง นะจนนักวิเคราะห์ต่างชาติเนี่ยก็เรียกว่าแตกตื่นกันพอสมควรนะก็คาดการณ์ไปต่างๆนานาเนื่องจากว่าเขาคาดการณ์ว่าบรรดาธนาคารกลางเนี่ย ตามหลังสถานการณ์นะคือไม่ทัน คือปรับไม่ทัน นะไม่สามารถที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับหรือว่าใช้นโยบายตึงตัวทางการเงินนะครับการลดขนาดไอ้ balance sheet เนี่ยนะก็คือทำช้าไปนะครับแต่นักวิเคราะห์อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าถ้าทำมากเกินไปเร็วเกินไปเนี่ยนะเหมือนไปกระแทกนะไอ้ตัวเบรกอะนะรถอาจจะขมำอุบัติเหตุได้นะเพราะฉะนั้น จุดนี้เป็นจุดที่ตัดสินใจยากอยู่นะของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งจะมีการประชุมในเดือนมีนาคม 65เนี่ยนะครับนะว่าจะดำเนินนโยบายทางการเงินอย่างไร นะจะ ปรับนะลดอัตราดอกเบี้ยนะได้จริงหรือเปล่าในระดับไหนนะก็เป็นที่จับตาดูแต่นักวิเคราะห์ต่างชาติก็คาดการณ์ทางเทคนิคนะครับว่าขณะช่วงเวลานี้มันคล้ายๆกับ ช่วงในปี 2007-2008 นะเพราะ มันมีลักษณะนะคล้ายคลึงกันในวงกลมนะแล้วเมื่อทองคำเนี่ยมัน take off นะมันมีโอกาสที่จะทะลุไปถึง 2,700 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับในสิ้นปีนี้แล้วก็ไปถึง 3,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ แล้วก็มีโอกาสนะไปถึง 7,400 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับภายใน 5 ปี นี่เขาวิเคราะห์ทางเทคนิคนะครับผมเห็นว่าเป็นข้อมูลนะซึ่งประกอบกับ Fundamental เหตุปัจจัยความไม่แน่นอนในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับแล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อนะที่ดูเหมือนว่า ยังตามหลังอยู่นะบรรดาธนาคารกลางทั้งหลายนะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่เขาวิเคราะห์ว่ามีโอกาสจะเป็นนะเดี๋ยวขอให้ฟังพินิจพิจารณาก่อนนะครับเราก็ถือครองไว้เป็น safe haven แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ